สวัสดีจ้า บ้านพยุงวงศ์ยินดีต้อนรับค่ะบ้านพยุงวงศ์โดยประดมค่ะพี่น้อง มื้อนี้เห็นต้นชมพู่กำลังออกดอกหลายค่ะอ่อนซ้อน เอามาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันค่ะ ชมพู่มะเหมี่ยว ชมพู่มะเหมี่ยวค่ะ ความเคยชินกะว่าชมพู่มะเหมี่ยวว่าซั้นชมพู่มะเหมี่ยวจ้ะ อันนี้คือดอกของชมพู่มะเหมี่ยวเด้อค่ะ ที่เป็นสีแดง อันนี้ผลค่ะผล ผลใกล้จะสุกค่ะ ผลดิบนี่จะเป็นสีเขียว ผลสุกจะเป็นสีแดงเข้มค่ะ เป็นสีแดงมะเหมี่ยว ใบมีใบใหญ่ค่ะ อันนี้ดอก กำลังหลายค่ะ หลาย แต่ว่าส่วนมากก็จะบ่ทันอ้าว มีหั่งมิ่มนำค่ะ หั่งมิ่มอยู่ปลายๆยอดของต้นชมพู่นี่ พี่น้องได้เห็นชม หั่งมิ่มค่ะ หั่งมิ่ม มาเบิ่ง ดอกชมพู่ต่อจ้า ชมพู่มะเหมี่ยว เบิ่งภาพรวมแล้วก็ดอกสวยงามค่ะ เป็นดอกที่มีความแปลกแตกต่างจากพืชอื่นๆค่ะ เป็นเกสรฝอยๆนี่คือเกสรตัวผู้นะ เกสรตัวผู้จะหล่นค่ะ จะหล่นออก ดอกตูมมีทั้งดอกตูมดอกบาน ดกค่ะ พี่น้องดกต้นนี้ดก อยู่บ้านประดมค่ะ อยู่บ้านพยุงวงศ์ ตัดแต่งกิ่งอยู่เรื่อยค่ะ ต้นก็เลยบ่สูงบ่ใหญ่ อันนี้ผลดิบค่ะ สีเขียว ผลดิบจะเป็นสีเขียว ผลสุกจะเป็นสีแดงเข้มค่ะ เนื้อทั้งในจะหนานุ่ม ภายในเป็นสีขาว รสชาติจะหวานอมเปรี้ยวค่ะ ผลชมพู่เนี่ยมะเหมี่ยวนี่จะมีสารอาหารมากมายเพิ่นว่า ช่วยในการเจริญอาหารค่ะ แก้การ อักเสบ แก้ลำไส้อักเสบเพิ่นว่าจั่งซั้นค่ะ ทำให้ชุ่มคอ ขับเสมหะ บำรุงเลือด แก้เลือดออกตามไรฟัน แก้อาการท้องเสียค่ะ สรรพคุณของชมพู่มะเหมี่ยว การรับประทานส่วนมากอะ ผลชมพู่นิยมนะมารับประทานโดยการกินสดๆค่ะพี่น้อง ผ่าเป็นชิ้นจิ้มกับเกลือหรือจิ้มกับน้ำพริกอร่อยนักแล ที่หล่นออกนี่คือเกสรตัวผู้เพิ่นว่าจั่งซั้นค่ะ นี่ค่ะ เกสรตัวผู้ เกสรตัวผู้นี่ค่ะ จะหล่นออก แต่ว่าตรงกลางจะเป็นเกสรตัวเมียค่ะ จะมีเส้นยาวๆนี่ค่ะ ถ้าเอามือจับก็จะบ่หลุดนี่ค่ะ ให้เบิ่งดอกที่เหลือแต่ตัวเกสรตัวเมียค่ะ เป็นดอกที่แปลกชนิดหนึ่งค่ะ เป็นพืชที่มีดอกแปลกๆ ต่างจากดอกของพืชชนิดอื่นจ้า เบิ่งความสวยความงามเด้อพี่น้อง เบิ่งความสวยความงาม อันนี้เอามือต่อต่อให้เบิ่งซื่อๆว่าเกสรตัวผู้นี่หล่นง่ายค่ะ หล่นง่าย จะเหลือแต่เกสรตัวเมียตรงกลางยาวๆนี่จ้ะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งชมพู่มะเหมี่ยวจ้ะ บางคนอาจจะบ่เคยเห็นต้นชมพู่มะเหมี่ยว ชมพู่มะเหมี่ยวต้นนี้อยู่บ้านพยุงวงษ์จ้ะ เดี๋ยวถ้ามีหน่วยใดสุกจะประดมจะนำมาผ่าให้เบิ่ง ให้เบิ่งทางในค่ะ มีเนื้อขาว กรอบแซ่บจ้ะ รสเปรี้ยวอมหวาน ชมพู่มะเหมี่ยว ตอนนี้ให้ชมความงามของดอกจ้ะ ดอกชมพู่มะเหมี่ยวสีสวยสดงาม ชมพู่มะเหมี่ยวยังบ่ทันเป็นผลปานใดค่ะ ผลก็บ่ทันหลายมีสี่ห้าหน่วย มีผลสี่ห้าลูกค่ะ บ้านพยุงวงศ์นำมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ที่มอบให้บ้านพยุงวงศ์มาตลอด หากชอบใจพอใจแล้วกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้บ้านพยุงวงศ์ในเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะใกล้จะสุกแล้ว ถ้าสุกแล้วจะเป็นสีแดงเข้มๆจ้า พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ โชคดีมีชัย สวัสดีจ้า